คุณเคยสงสัยไหมว่าร่างกายของเราสามารถรับรู้ความรู้สึก เคลื่อนไหว หรือแม้แต่คิดได้อย่างไร ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะระบบประสาท วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกการทำงานของระบบสำคัญนี้ ตั้งแต่สมองไปจนถึงเส้นประสาททั่วร่างกาย แล้วคุณจะเข้าใจว่าระบบประสาทคือหัวใจของการใช้ชีวิตในทุกๆวันของเรา
ความผิดปกติของระบบประสาท โดยสาเหตุของความผิดปกตินั้นแบ่งออกได้เป็นสองส่วน คือ สมอง โดยสามารถแบ่งย่อยออกเป็น สิ่งแวดล้อม การเสื่อมสภาพ ภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ ปัจจัยก่อนคลอดหรือระหว่างการคลอด มะเร็งและเนื้องอก ความเครียดและปัจจัยทางจิตใจ และไขสันหลัง ซึ่งสามารถแบ่งย่อยออกเป็น โรคทางพันธุกรรมและความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด โรคทางระบบประสาท หรือมีการเสื่อมสภาพตามอายุ ต่อมาผลกระทบของความผิดปกติของระบบประสาท โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ สมอง ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของร่างกาย ความคิดและการเรียนรู้ อารมณ์ การสื่อสาร สุขภาพ และการใช้ชีวิตในประจำวัน และไขสันหลัง ซึ่งทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่บกพร่อง เกิดผลกระทบกับระบบประสาทอัตโนมัติ และมีภาวะแทรกซ้อนในระยะยาว ต่อมา การทำงานของไขสันหลัง ซึ่งมีเส้นประสาทเป็นองค์ประกอบสำคัญ โดยแบ่งออกเป็น Gray matter คือเนื้อเยื่อหนึ่งในระบบประสาท ประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทและเซลล์ค้ำจุน โดยทำหน้าที่ประมวลผลและควบคุมการทำงานต่างๆ สามารถแบ่งย่อยออกเป็น Posterior Gray Horn ซึ่งอยู่บริเวณเนื้อเยื่อสีเทา ทำหน้าที่รับข้อมูลประสาทสัมผัส และ Anterior Gray Horn ทำหน้าที่ควบคุมการส่งสัญญาณจากระบบประสาทส่วนกลางไปยังกล้ามเนื้อ ต่อมาเป็น White Matter เป็นส่วนสำคัญในระบบประสาทส่วนกลาง ประกอบไปด้วยเส้นใยประสาทที่มีปลอกไมอีลินหุ้ม โดยสามารถแบ่งออกเป็น Myelin sheath คือชั้นไขมันที่หุ้มรอบเส้นประสาท ทำหน้าที่ป้องกันเส้นประสาท และ Nerve Impulse Pathway เป็นเส้นทางที่กระแสประสาทและสัญญาณไฟฟ้าถูกส่งผ่านจากเซลล์ประสาทหนึ่งไปยังอีกเซลล์ประสาทหนึ่ง และอย่างสุดท้าย ระบบประสาทอัตโนมัติ โดยการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ แบ่งออกเป็นสองส่วน คือ ระบบประสาทซิมพาเทติก และระบบประสาทพาราซิมพาเทติก โดยหน้าที่ของระบบประสาทอัตโนมัติ คือ ควบคุมการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด ควบคุมระบบทางเดินหายใจ ควบคุมการทำงานของระบบย่อยอาหาร ควบคุมระบบขับถ่าย ควบคุมการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ ควบคุมการตอบสนองต่ออุณหภูมิของร่างกาย ควบคุมม่านตาและการมองเห็น
หน้าที่ของระบบประสาท หน้าที่ของระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนกลางมีหน้าที่ในการรับและประมวลผลข้อมูล ควบคุมการเคลื่อนไหว ควบคุมอวัยวะภายใน ควบคุมการรับความรู้สึก ควบคุมการตอบสนองต่อสิ่งเร้า หน้าที่ของระบบประสาทส่วนปลาย ควบคุมการรับความรู้สึก ควบคุมการเคลื่อนไหว และควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติ องค์ประกอบของระบบประสาทจะแบ่งออกเป็น ระบบประสาทส่วนกลาง โดยระบบประสาทส่วนกลางจะแบ่งออกเป็นสมองและไขสันหลัง องค์ประกอบของระบบประสาทส่วนปลาย จะแบ่งออกเป็น ส่วนที่สั่งการได้และส่วนที่รับความรู้สึก ส่วนที่สั่งการได้จะแบ่งออกเป็นระบบประสาทโซมาติกและระบบประสาทอัตโนมัติ
การเกิดกระแสประสาทมีกระบวนการดังนี้ หนึ่ง ภาวะพัก คือสถานะที่เซลล์ไม่ได้ส่งสัญญาณไฟฟ้า สอง การกระตุ้นเมื่อมีสิ่งเร้ามากระทำ เช่น ความร้อนหรือแรงกด จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้า สาม การลุกลามของกระแสประสาท กระแสประสาทเคลื่อนที่ผ่านเซลล์โดยกระบวนการ depolarization ซึ่งเกิดจากการเปิดช่องไอออนและการไหลของไอออนเข้าออกเซลล์ สี่ การคืนสมดุล หลังจากการส่งสัญญาณ ไอออนจะถูกปรับกลับสู่สภาวะพักด้วยปั๊มโซเดียมโพแทสเซียม ห้า การส่งต่อสัญญาณ กระแสประสาทแพร่กระจายไปตามแอกซอนถึงปลายประสาท หก การส่งสัญญาณ ทีไซแนป สารสื่อประสาทถูกปล่อยออกมา แล้วจับกับตัวรับเป็นเซลล์ถัดไปเพื่อกระตุ้นการส่งสัญญาณต่อ ศักย์ไฟฟ้าในเยื่อหุ้มเซลล์ คือความต่างศักย์ระหว่างภายในและภายนอกเซลล์ เกิดจากการกระจายตัวของไอออน ช่วยในการส่งสัญญาณประสาท และการทำงานของเซลล์ ระยะในการเกิดกระแสประสาท มีความสำคัญต่อการเกิดกระแสประสาทดังนี้ หนึ่ง ช่วยให้กระแสประสาทส่งออกอย่างรวดเร็วและทิศทางเดียวกัน สอง ป้องกันการทับซ้อนของสัญญาณ สาม รักษาสมดุลของเซลล์ในการส่งสัญญาณประสาทอย่างต่อเนื่อง การเกิดขึ้นของปฏิกิริยารีเฟล็กซ์เป็นกระบวนการที่ปกป้องร่างกายจากอันตราย หรือควบคุมการทำงานที่สำคัญ โดยจะมีปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นการตอบสนองของร่างกายเมื่อมีสิ่งเร้ามากระทำ โดยไม่ผ่านการคิดหรือการตัดสินใจ โดยจะมีรีเฟล็กซ์ป้องกัน เช่น กระพริบตาเมื่อมีแสงจ้าเข้าตา ต่อมาปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งเร้ามากระทำ เป็นการตอบสนองภายนอกเมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้น เช่น รีเฟล็กซ์ต่อการระคายเคือง สิ่งเร้าคือการระคายเคืองในโพรงจมูก การตอบสนองก็คือการจาม
การทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติก ลักษณะการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติก หนึ่ง กระตุ้นการทำงานของอวัยวะในสภาวะฉุกเฉิน สอง ทำงานโดยไม่ต้องอาศัยการควบคุมจากจิตสำนึก กระบวนการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติก เมื่อสมองรับรู้ถึงสิ่งเร้าหรือภัยคุกคาม ไฮโปทาลามัสจะกระตุ้นการทำงานของระบบ และระบบประสาทซิมพาเทติกจะส่งสัญญาณผ่านเส้นประสาทอัตโนมัติไปยังอวัยวะต่างๆ ระบบประสาทซิมพาเทติกเป็นระบบประสาทที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน เช่น ขนลุก กลัว หรือเสียใจ อวัยวะรับความรู้สึก คือ โครงสร้างของร่างกายที่ทำหน้าที่ตรวจจับและรับสิ่งเร้าจากสิ่งแวดล้อมภายนอกหรือภายในร่างกาย แล้วส่งข้อมูลไปยังสมองส่วนกลาง เพื่อแปลงและตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้น ประเภทของอวัยวะรับความรู้สึก อวัยวะรับความรู้สึกพิเศษ ทำหน้าที่รับความรู้สึกเฉพาะเจาะจง เช่น ตา ทำหน้าที่รับรู้การมองเห็น หู ทำหน้าที่รับรู้การได้ยิน จมูก ทำหน้าที่รับรู้การดมกลิ่น และลิ้น ทำหน้าที่รับรู้รสชาติ อวัยวะรับความรู้สึกทั่วไป ตรวจจับสิ่งเร้าทั่วไป เช่น ความร้อน ความเย็น และความเจ็บปวด การทำงานของอวัยวะรับความรู้สึก หนึ่ง ตรวจจับสิ่งเร้า สอง เปลี่ยนสิ่งเร้าเป็นสัญญาณไฟฟ้าด้วยตัวรับความรู้สึก สาม ส่งสัญญาณไปยังระบบประสาทส่วนกลาง และ สี่ แปลผลและตอบสนอง
ตัวอย่างแบบสอบถามเรื่องการทำงานของระบบประสาท ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถาม ผู้ตอบแบบสอบถามศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้องใด เพศของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่ สอง ข้อมูลและความคิดเห็น หนึ่ง คิดว่าไขสันหลังมีความสำคัญกับระบบประสาทมากน้อยเพียงใด สอง หากการทำงานของระบบประสาทผิดปกติ คาดว่าจะส่งผลต่อการทำงานของร่างกายมากน้อยเพียงใด สาม อวัยวะใดบ้างที่ทำหน้าที่รับความรู้สึก สี่ ลิ้นสามารถรับรสใดได้บ้าง ห้า พฤติกรรมใดไม่ใช่การทำงานของสมอง หก พฤติกรรมใดที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานของระบบประสาทที่มีผลต่อพัฒนาการ เจ็ด การรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงส่งผลกระทบต่อสมองมากน้อยเพียงใด แปด การเล่นบอร์ดเกมสามารถช่วยพัฒนาการทำงานของสมองด้านใดบ้าง เก้า นักเรียนคิดว่าข้อใดไม่ใช่วิธีในการบำรุงสมอง สิบ จากภาพเป็นการเกิดปฏิกิริยารีเฟล็กซ์แบบใด ตอนที่ สาม ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ สรุปข้อมูลจากการตอบแบบสอบถามเรื่องการทำงานของระบบประสาท จากนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่เป็นเพื่อนในอินสตาแกรมของนางสาวพรภัสสำเร็จดี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถาม ห้องของผู้ตอบแบบสอบถาม สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าอยู่ห้อง เจ็ด เพศของผู้ตอบแบบสอบถาม สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเป็นเพศหญิง ตอนที่ สอง ข้อมูลและความคิดเห็น หนึ่ง คิดว่าไขสันหลังมีความสำคัญกับระบบประสาทมากน้อยเพียงใด เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ามากที่สุด สอง หากการทำงานของระบบประสาทผิดปกติ คาดว่าจะส่งผลต่อการทำงานของร่างกายมากน้อยเพียงใด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ามากที่สุด สาม อวัยวะใดบ้างทำหน้าที่รับความรู้สึก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าลิ้น สี่ ลิ้นสามารถรับรสใดได้บ้าง เก้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ารสเค็มและหวาน ห้า พฤติกรรมใดไม่ใช่การทำงานของสมอง ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าจามเมื่อร่างกายได้รับเชื้อโรค หก พฤติกรรมใดที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานของระบบประสาทที่มีผลต่อพัฒนาการ หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าการแสดงออกของอารมณ์ เจ็ด การรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงส่งผลกระทบต่อสมองมากน้อยเพียงใด ผู้ตอบแบบสอบถามตอบว่ามากในเรื่องของการเสื่อมของสมองและโรคอัลไซเมอร์ แปด การเล่นบอร์ดเกมสามารถช่วยพัฒนาการทำงานของสมองด้านใดบ้าง ผู้ตอบแบบสอบถามตอบว่ามากในเรื่องของการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา เก้า นักเรียนคิดว่าข้อใดไม่ใช่วิธีในการบำรุงสมอง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ สิบ จากภาพเป็นการเกิดปฏิกิริยารีเฟล็กซ์แบบใด เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าการกระตุกเข่าเมื่อถูกเคาะที่เอ็นกระดูกสะบ้า ตอนที่ สาม ข้อเสนอแนะ แปดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่มีข้อเสนอแนะ แต่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าข้อมูลดีมากค่ะ
ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ นางเกษรบ่ายนุ่น อาชีพแพทย์ ตำแหน่งแพทย์แผนไทยประเภทเวชกรรม สถานที่ทำงาน คลินิกเกษราธิคุณ จังหวัดสมุทรปราการ โดยได้ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ดังนี้ วิธีการบำรุงสมองที่ดี คือการที่เราควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง กินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ หรือเล่นเกมที่มีการฝึกฝนทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ของสมอง บทสรุป ระบบประสาทเป็นอีกหนึ่งระบบสำคัญมากที่สุดในร่างกาย ดังนั้นเราจึงควรดูแลระบบประสาทให้ถูกต้อง เช่น การนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง การกินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ หรือการเล่นเกมที่มีการฝึกฝนทักษะด้านต่างๆของสมอง